งานที่เหมาะสมกับความสามารถคุณเลย แต่ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะครับ เพราะว่าการออกไปงานเจองานใหม่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่มันแข่งขันสูงอะนะครับ ต้องเจอแรงกดดันหนักกว่าเดิมอีกนะครับ ก็แต่ถามว่าผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้นะครับ ถ้าคุณเป็นคนมุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับ ส่วนท่านไหนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ปีนี้ก็เหมาะมากๆนะครับ กับการที่คุณจะมาลื้อมางัดมาแงะมาปรับปรุงธุรกิจนะครับ มาขยายฐานลูกค้าของคุณมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนเลยก็อย่าลงทุนอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปนะครับ ควรศึกษาตลาดนะรอบตัวรอบข้างดูบ้างนะครับ วางแผนให้รอบคอบ แล้วทุกๆอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ดวงด้านการเงินสำหรับคนที่เกิดปีขาลนะครับ ปีนี้การเงินคุณค่อนข้างดีนะครับ ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ คุณจะมีรายรับที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งจากงาน